เยาวชนที่ผ่านการเรียนรู้หลักการทรงงาน เศรษฐกิจพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของในหลวง และได้ร่วมทำกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีกลมเกลียวมาตลอดระยะเวลาหนึ่ง จนวันนี้พวกเขากำลังก้าวเข้าสู่อีกศูนย์การเรียนรู้ กลุ่มอาชีพเกษตรพอเพียง บ้านสหกรณ์ 5 ตำบลบ้านสหกรณ์ ชุมชนที่รวมตัวกันทำกิจกรรมพลิกผืนแผ่นดินที่ว่างเปล่า ให้กลายเป็นแหล่งเงิน ซึ่งหลักชัยแห่งความสำเร็จที่ได้นำเอาหลักการทรงงาน ประหยัด เรียบง่าย ทำให้ง่าย จะสร้างความสุขให้เยาวชนอย่างไร ติดตามพร้อมกัน
สวัสดีครับ ก็พวกเราครับเยาวชนที่ หมู่บ้านสหกรณ์หมู่5นะครับผมพวกเราจะมาพาชมสหกรณ์ของเราแล้วก็มาพบกับอุ้ยอุ้ยของเราครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็แนะนำคนแรกคนนี้แม่นิครับ แม่อุไร คุณพ่อทองครับ แล้วก็สุดท้ายอันนี้คุณพ่อชนัยครับผมพ่อบ้านเราเองนะครับ สำหรับเป้าหมายที่เราเข้ามาลงชุมชนพื้นที่แห่งนี้ก็
มาเรียนรู้ว่าชุมชนนี้อยู่อย่างไรนะคะ เขานำแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาใช้อย่างไรบ้างในหมู่บ้านของเขาค่ะ
ในศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เนี่ยเน้นอะไรเป็นพิเศษและมีผลสำเร็จยังไงอะค่ะ
ค่ายจิตอาสาค่ายนี้นะครับจะต่างกับจิตอาสาอื่นตรงที่ว่า เขาจะไม่ได้ลงไปพัฒนาชุมชนนะครับเขาจะมาให้เราดูชุมชนที่พัฒนาสำเร็จแล้วเราจะพยายามเก็บเกี่ยวมาว่าเขานำแนวพระราชดำริอะไรมาใช้และใช้อะไรบ้างซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนะครับ
จะไปบ้านพ่ออุ้ยแม่อุ้ยค่ะ
ตอนที่ได้มาเข้าบ้านสหกรณ์นี่มัน ตีเขาแต่มันมี เป็นคนตุ๊กคนยากมันก็ ก็นายหลวงเปิ้นมาแบ่งตีปั่นตีเฮ้ยเขาก็มาเข้าโครงการเปิ้นเนี่ย
ก็สำหรับเราบ้านสหกรณ์หมู่5ครับอันนี้แม่ดวงครับแม่ดวงเป็น
สวัสดีค่ะ
แม่ที่มีเสน่ห์ปลายจวก
ประจวกค่ะ
<laughs> จวกครับ
มีเล่นมีเล่น
ครับผม ก็อาหารบ้านเราก็แม่ดวงก็ทำมาแล้วทั้งหมดครับผมก็นี่ผลงานเราครับเนี่ยพี่ป่านเข้าท้องเสียมา5 วันแล้วเอ้ย
ไม่นะ
ไม่ใช่ อร่อยครับ จากที่เราได้ลงชุมชนมาเนาะก็เราได้พบพวกความน่ารักของอุ้ยอุ้ยกันเนาะคือแบบเขาน่ารักมากเลยเขาทำกับข้าวให้เรากินแล้วเขาก็แบบนั่งมองยิ้มอ่ะยิ้มดูเรากิน
พอกินเสร็จ ก็บอกว่าดีใจที่เรากินเยอะเห็นกินเยอะก็แบบดีใจ
เออใช่ใช่เขา สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องสนุกสนุก หลาย ๆ อย่างเนาะแต่เราก็เดี๋ยวค่อย ๆ เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆก็ตอนนี้มากินข้าวกันก่อนดีกว่าครับหิวแล้วครับสวัสดีครับ
หนูคงไม่รอใครนะ เพราะว่าหนูกินหลายคำแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปเพาะเห็ดครับผมเห็ดฟางครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับผม
เอาเปลือกถั่วลิสงนะคะที่มันแห้งๆแล้วนะคะ
ครับผม
มาแช่น้ำ
เป็นอาหารเย็นวันนี้ครับ
<laughs>
ตอนนี้เราทำเห็ดกันเสร็จแล้วนะครับ4แปลงด้วยกันนะครับ
ไอเนี่ยจะไปทำน้ำพริกอ่อง แล้วไอเนี่ยเราจะไปใส่ส้มตำ
ก็พวกเราได้ลงชุมชนสหกรณ์หมู่5นะครับผมโดยรวมแล้วเป็นสหกรณ์ที่มีผู้สูงอายุนะครับประมาณ 4-5 คนมาร่วมทำกิจกรรมกันก็มีการปลูกผักนะการเพาะเห็ดแล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์บ้างครับผม
ชุมชนนี้นะคะก็จะเห็นได้ชัดเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แต่ละบ้านก็จะปลูกสวนของตัวเอง ปลูกผักของตัวเอง แล้วก็กินเป็นหลักค่ะ ปลูกเพื่อกินพอเหลือแล้วก็ค่อยขายค่ะ
คือหมู่บ้านเราจะปลูกเกษตรแบบผสมผสานนะคะก็คือ กินทุกอย่างที่ปลูกแล้วก็ปลูกทุกอย่างที่กิน แล้วก็จะมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันค่ะ
สวัสดีครับ ก็เช้านี้นะครับเราตื่นแต่เช้าเลยครับผมนี่ก็ เกือบจะ6 โมงเช้าครับผม อันนี้คือแปลงขุดครับผม ขึ้นแปลงเตรียมรอเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะปลูกถั่วฝักยาวกันครับผม
จากวันนี้ที่ได้เห็นอีกหลักคิดหนึ่งที่เขา นำแนวพระราชดำริมาใช้ก็คือเขาบอกว่า ไม่จำเป็นที่เราจะต้องนำทุกสิ่งที่ในหลวงบอกมานำมาใช้ทั้งหมดในหลวงสอนว่าก็แล้วแต่ว่าสภาพภูมิประเทศแล้วก็สภาพภูมิอากาศของเราเป็นอย่างไรแล้วก็นำมาใช้
ค่ะก็คืออย่างที่เห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะคุณป้าอุไรกับคุณป้านีดก็จะบอกว่าเวลาปลูกก็คือปลูกแบบพอกินนะคะปลูกพอกินแล้วก็ถ้าเหลือก็คือจะมีคนเข้ามาซื้อ
เขาบอกว่าไม่ต้องเดินออกไปหาเงินแต่ให้เงินเดินเข้ามาหาเราเองค่ะ
สรุปแล้วก็คือเท่าที่เราเห็นก็คือ อุ้ยทั้ง 3-4 คนนี้ก็คือสามารถประกอบอาชีพเหล่านี้แล้วก็เลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขครับผม
หลักการพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น เน้น ประหยัด เรียบง่าย ทำให้ง่าย คือจะต้องทำให้สอดคล้องกับสภาพท้องถิ่น เพื่อให้ราษฎรสามารถทำได้เอง โดยที่ไม่ต้องลงทุนสูง หรือใช้เทคโนโลยีที่ยุ่งยาก
สำหรับอ้อมนะที่อ้อมมองเห็นเลยจริงๆก็คือว่าแม่บอกว่าแม่ทำแล้วแม่ก็เอาไว้กินก่อน พอเหลือจากกินเนี่ยแม่ก็เอาไปขาย